โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านและสมาชิก NBA Infinity กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม IKuZo Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ3เทคนิคในการปั้นตัวละครขึ้น R7 และการหาเงินใน NBA Infinity รวมถึงการเปิดหาตัวละครระดับ Legend ที่สายฟรีไม่ควรพลาด จะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปรับชมกันในคลิปกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมเทคนิคในการปั้นตัวละคร R7 อันนี้ผมสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ปั้นเป็นตัวละครอย่างตัว rare หรือตัวพวกแบบระดับสีม่วงก่อนนะผมอย่างอาจจะเป็นพวกพอจอร์ดอะไรอย่างนี้นะผมหรือจะเป็นพวกแบบถ้าเป็นสาย rebound ผมแนะนำเป็นแบมเรวาโยก็ได้แต่ว่าแบมตอนนี้มันโดน nerf ไปแล้วก็อาจจะต้องใช้ skill play นิดนึงนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นปั้นตัวอย่าง อย่าง PG อย่างฟ็อกก็ได้ครับตัวนี้ก็เหมาะกับการเล่น แบบเป็นทีมแบบสามารถจุกได้สามารถ step back ฉีก ตัวประกบออกมาทำแต้มได้อะไรประมาณนี้นะก็เป็นตัวที่พริ้วอยู่ระดับพอสมควรนะครับ ใส่ตอนแรก ก็ยิงกลางแม่นนะแต่ว่า3แต้มไม่ค่อยแม่นนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะก็สำหรับ ใครที่อยากปั้นตัวละคร R7 มาใช้ในการแบก rank อันนี้ผมแนะนำว่าให้ปั้นเป็นตัวละครระดับ rare มาก่อนนะผมสำหรับสายฟรีที่ไม่มีงบนะครับผมส่วนสำหรับ สายฟรีคนไหนผมที่แบบอยากจะปั้นพวกแบบระดับตัวละครระดับ Legend อย่างพวก อาจจะเป็นพวกแบบเนี่ยสามตัวนี้ครับที่สามารถสุ่มหาได้ตัวอาจจะเป็นพวกแบบ โจเอลเอมบริกนะผมหรือเจสันเตตัมหรือเดเมียนลินลาเนี่ยผมแนะนำว่า ช่วงแรกนะผมไม่ต้องไปสุ่มหาในตู้ก็ได้นะผมนะสำหรับใครที่จะเป็นพวก main เอมบริกหรือเจตัมหรือเดเมียนลินลาเนี่ยผมไม่แนะนำให้สุ่มในตู้นะเพราะว่าการสุ่มหาตัวละคร3ตัวนี้หรือระดับ Legend นะผมให้ขึ้นระดับ R7 เนี่ย มันค่อนข้างจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแป๊บนึงนะว่ามันใช้กี่ตัวนะมาทั้งหมด64ตัวโดยเป็นมูลค่ารวมถึง61ล้าน โอ้โห เงินขนาดนี้แหมแค่เห็นตัวเลขก็ปวดใจ <laughs> โอเคนะผมนะก็อย่างที่ผมแบบบอกไปผมแนะนำนะสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวละครขึ้น R7 นะผมสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำเป็นทางด้านของพวกตัว rare ดีกว่านะเพราะตัว rare จะมีมูลค่าที่ถูกกว่าแล้วก็ตัวบางตัวนี่มันสามารถเล่นขึ้น rank ได้ยันถึง rank Hall of Fame เลยอย่างถ้าให้ผมแนะนำก็เป็น อย่างที่ผมบอกไปก็เป็นพวกพอจอร์ดอะไรปานี้หรือจะเป็นไซออนวิลเลียมสันก็ได้ครับตัวนี้นี่บอกเลยว่า dunk โหดมากๆนะแล้วก็แบบเลี้ยงชนทีนี้แบบโอ้โห ล้มนี่ลุกไม่ขึ้นคลานไม่ออกกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวละคร Legend นั้นเดี๋ยวผมมี trick สำหรับตัวปั้นตัวละคร Legend ให้อย่างสมมุติว่าใครอยากเป็น main เจตัมหรือ เดเมียนลิลาหรือโจเอมิกเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน trick ต่อไปกันได้เลยนะครับ เทคนิคต่อมาผมเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการหาเงินนั่นเองนะผมโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้ มีความเสี่ยงอยู่ครับผมนะแต่ผลตอบแทนค่อนข้างสูงอารมณ์คล้ายๆแบบ High Risk High Return นะครับอะไรงี้ก็คือหลายๆคนหรือผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ครับผมเวลาที่เราจะแบบหาเงินกันส่วนใหญ่ก็จะหมกมุ่นอยู่กับการแบบทำ mission ใช่ไหมครับทำ mission ทำ quest เก็บ quest รายวันอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปรับที่ reward ตรงเนี้ยครับเพื่อรับเงินหรือเพื่อรับของรางวัลพวกนี้มาเป็นเงินในการซื้อขายในตลาดอะไรประมาณนี้ใน market ไม่บางคนก็เข้า store นะครับผมเข้า store แล้วก็ไป เอาเพชรนะผมแปลงเป็นทางด้านของโกนะผมนี่มันก็จะมี700เพชรนะผมแปลงได้เป็น 100,000 เหรียญนะอันนี้ผมบอกเลยว่า ผมแนะนำว่าเก็บเพชรไว้ ทำการสุ่ม ตัวละครจะดีกว่านะผมนะเพราะว่า มันดูแบบ ผมมองว่าการเอาเพชรมาแปลงเป็นเหรียญเนี่ยมันมองว่าไม่คุ้มนะผมเพราะฉะนั้นนะผมนะการที่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ การขายหรือการเทรดตัวละครนั่นเองครับผมนะเทคนิคนี้นะผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆตัวมีตัวละครมากๆนะผมนะหรือมี main ในใจที่ กำลังจะปั้นไว้อยู่แล้วนะแนะนำให้เทรดตัวละครนะผมลงในตลาดนี่นะผมยิ่งตัวละครนั้นมีมูลค่าที่สูงหรือกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆครับผมราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะกำหนดราคาได้และหากสินค้าในตลาดมีอยู่น้อยก็จะได้กำไรมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ผมแนะนำนะผมสำหรับใครที่ แบบไม่มีตังค์จริงๆนะหรือแบบหาตังแบบกำลังแบบร้อนเงินอะไรมาเนี้ยผมแนะนำว่าให้เอาตัวละครที่ไม่ได้ใช้หรือเอาตัวละครที่แบบมีราคาอย่างเป็นพวกตัวละคร rare หรือพวกละครระดับ legend ที่แบบมันราคาสูงๆเนี่ยเอามาขายในตลาดก็ได้นะผมโอเคครับผมสำหรับเทคนิคสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือการสุ่มหาตัวละครระดับ legend นั่นเองผมเทคนิคนี้ผมสามารถใช้ได้กับตู้ตั๋วแดงเท่านั้นนั่นเองผมเพราะว่าตู้ตั๋วแดงนะผมมีโอกาสสุ่มได้ระดับ legend นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นตู้แบบตู้ตัวอื่นๆอย่างจะเป็นตู้แบบทีม Infinite อย่างเงี้ยมันมีโอกาสได้แค่ epic นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ครับผมแล้วพยายามใช้เพชรผ่านไปกับตั๋วฟ้านะครับผมผมไม่แนะนำนะผมว่าให้มาสุ่มตู้ Infinite นะผมเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้ระดับ legend นั่นเองแถมยังออก epic ตั้ง20 roll เนี่ยแต่ว่าถ้าเรามาสุ่มตู้นี้ผมเราจะได้ epic ภายใน10 roll เลยทันทีครับเพราะฉะนั้นนะผมสายฟรีครับผมหรือว่ามือใหม่คนไหนที่เพิ่งเริ่มเกมนี้นะผมแนะนำให้มาสุ่มตู้ตั๋วแดงจะดีกว่านั่นเองนะครับผมนะแล้วสำหรับ ตู้ตั๋วแดงนะผมเราจะสุ่มหาตัว legend ยังไงสำหรับผมนะผมหากเราจะสุ่มหา ตัว legend นะผมแนะนำว่า ให้เรานะผมอย่าไปกดเพิ่ม rate ตัวละคร3ตัวนี้นั่นเองนะผมไม่ว่าจะเป็นโจเอลเอมบริกหรือเจสันเจตัมหรือเดเมียนลีลาอันเนี้ยผมไม่แนะนำให้ กดเพิ่ม rate 3ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า มันจะไม่มีโอกาสออกตัวอื่นนอกจาก 3 ตัว Legend ตัวนี้ครับคือมันมีโอกาสครับ แต่มันจะมีน้อยกว่าตอนที่เราเพิ่ม rate ให้กับ 3 ตัวนี้นะ ดังนั้นเป้าหมายของเทคนิคนี้ก็คือการสุ่มตัวละคร Legend อะไรก็ได้นะผมให้เราไม่ได้ตัวละคร 3 ตัวนี้ที่ตั้งอยู่หน้าตู้ครับผมอาจจะเป็นพวกแบบสตีเฟนเคอร์รี่ร่าง Legend หรือจะเป็นเรบอนเจม ร่างเลเกอร์นะผมหรือไม่ก็เป็นพวกอย่าง ไอเดวิสนะผมแล้วก็จะมีตัวอย่างนิโคลัสโจคิด หรือไม่ก็ KD ดูแรนนั่นเองครับผมซึ่งเรามีโอกาสได้ตัวพวกนี้จากตู้ตั๋วแดงด้วย ดังนั้น ใครที่อยากสุ่มหาตัว Legend ผมราคาแพงๆครับผมตัวแบบเทพๆก็สามารถสุ่มหาได้ในตู้ตั๋วแดงด้วยเช่นกันนะผมโดยที่เราสามารถปรับโอกาสออกให้มันพอๆกับ 3 ตัวนี้ได้นั่นเองผมก็คือโดยเราไม่ต้องกดเพิ่ม rate นะผม Legend นะครับ 3 ตัวนี้นะ ราคาต่ำที่สุดในตลาดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปกดเพิ่ม rate ก็ได้ เราไปกด เอาแบบกดเอา rate ออกให้หมดนั่นเองนะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ตัว Legend นอกจากตัวหน้าตู้ 3 ตัวนี้นั่นเองนะผมเพื่อที่เราจะได้เอาตัวนั้นนะผมไปขายนะผมแล้วก็เอาเงินมาปั้นตัวละครตัวอื่นนั่นเอง นี่ก็นับว่าเป็นเทคนิคในการหาเงินอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่สุ่มหาตัวละครแล้วจะนำไปขายอันนี้ผมแนะนำว่าเทคนิคนี้ ใช้ได้ดีเลย แล้วก็สามารถใช้ได้ด้วย ผมมีคลิปตัวอย่างให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะ หรือไม่บางคน ที่แบบสุ่มได้ก็อาจจะเอาตัวละครไปเล่น หรือจะเอาตัวละครเก็บไว้ก่อนก็ได้นะผมนะ หรือค่อยตัดสินใจทีหลังอีกทีก็ได้ครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดู คลิปกันได้เลยนะครับผมนะ นะผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้หากใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมซึ่งหากผมมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับผมที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับจริงๆก็ไม่ใช่แค่ช่วงนี้หรอกก็คือไม่ได้ลงคลิปมา นานมากนะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนนะผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวตอนตัดคลิปไปนี่เนี่ยผมก็คงจะเข้าไปดูแล้วกันว่ามันผ่านไปกี่เดือนแล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะ อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะผมว่าเพราะช่วงนี้ผมเพิ่งมีเวลากลับมาตัดคลิปเมื่อเร็วๆนี้เอง โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหากชอบหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายありがとうございますโชคดีครับผมまたね皆さんสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ